สวัสดีครับ ผมเซลนพเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ วันนี้จะพามาดูโปรโมชั่นของเจ้ารถคันนี้นะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับสี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อป้ายเขียววิ่งไม่ติดเวลา คันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะฮะ เงินดาวจบอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้แบบนี้เลยนะฮะสี่ล้อป้ายเขียววิ่งไม่ติดเวลา ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยพร้อมจดทะเบียนป้ายเขียวเรียบร้อย พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง ได้แบบคันนี้เลย ค่างวด เจ็ดสิบสอง งวดก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท คันนี้เป็นคอกแบบเปิดตู้เปิดเปิดแบบตู้กับข้าวนะฮะ นี่ ก็จะเปิดเปิดฝั่งเดียวนะครับสำหรับตัวคอกตัวนี้ เปิดฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนี่ทำเป็นแบบตู้กับข้าวแบบนี้ ฝั่งฝั่งขวานี่จะเปิดไม่ได้นะครับ การเปิดนี่ก็คือเปิดฝั่งซ้ายแล้วก็เปิดด้านท้าย เปิดด้านหลังปกติก็เปิดได้อยู่แล้ว นี่ห้าหมื่นเก้าพันได้แบบนี้เลย ความยาวของตัวคอกลูกค้าสามารถเลือกได้ ก็ความยาวมาตรฐานก็อยู่ที่สามเมตรสิบ ลูกค้าจะเลือกเป็นความยาวสามเมตรยี่สิบ สามเมตรสามสิบ สามเมตรสี่สิบได้เลย ในโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน ผมไม่คิดเงินเพิ่มนะฮะ ลูกค้าเลือกความยาวได้เลย คันนี้มาตรฐานการบรรทุกก็เป็นล้อเดิม ช่วงล่างเดิมแบบนี้ก็บรรทุกได้ประมาณสองตันถึงสองตันครึ่งนะฮะ จดทะเบียนป้ายเขียวได้ปกติอยู่แล้วตัวนี้ พร้อมจดทะเบียนเลย ประกันภัยชั้นหนึ่งครบ ในโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน ตัวตัวกระบะคอกในส่วนของด้านล่างตัวเนี้ย นะครับ ตัวเนี้ยเปิดได้ ซ้ายขวาเนี่ยทางฝั่งด้านล่างเนี่ยเปิดได้ แต่ว่าตัวคอกด้านบนเนี่ย จะเปิดได้ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว เพราะว่าลูกค้าท่านนี้ก็คือโหลดสินค้าทางด้านฝั่งซ้าย เน้นฝั่งซ้ายนะฮะ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ย ก็โหลดสินค้าได้ก็เปิดได้ปกติอยู่แล้ว ฝั่งฝั่งขวาเนี่ยปิดทึบ ข้อดีของของคอกแบบนี้นะฮะ ในส่วนของฝั่งขวาเนี่ยจะแน่นหนาเพราะว่าไม่มีจุดที่สามารถเปิดได้ ฉะนั้นในตัวถังแบบเนี้ยฝั่งขวาเนี่ยจะจะแน่นหนา แล้วก็โดยรวมเนี่ยก็จะแน่นหนากว่าการเปิดเปิดแบบสามด้าน นี่ ส่วนของพวกสีพวกนี้การรับสีด้านด้านท้ายแล้วก็รับสีด้านหน้า สีแดงๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าเลือกสีได้นะครับ ด้านข้างแบบนี้ รวมถึงหน้าหน้าตัวถังหน้ากระบะตัวนี้ด้วย เนี่ยสีแดงแบบนี้ทางด้านในนะครับ ลูกค้าเลือกสีได้พวกนี้ลูกค้าชอบสีอะไรก็แจ้งมาได้เลย บังลมหัวเก๋งผมมีแถมให้อยู่แล้ว ความสูงของคอกลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยคันนี้สูงสองเมตรสิบ ลูกค้าไม่ต้องการสูงแบบนี้ก็ได้จะเลือกเป็นเมตรหกสิบเมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบ สูงมาตรฐานที่เคยทำที่ลูกค้าเลือกส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณสองเมตรสิบนะครับ ความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบห้า อันนี้คือมาตรฐานเลยเพราะว่าลูกค้าบางท่านถามผมมานะครับ ถ้าต้องการความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบ สองเมตรเนี่ยเราทำให้ได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวถังตัวนี้มันจะล้นออกมาเยอะ เนี่ย ตัวนี้เมตรแปดสิบห้ายังถือว่าล้นออกมาแบบสวยๆนะฮะไม่ถือว่าต้านลมเพราะว่าถ้าล้นออกมาเยอะมันจะต้านลม การขับขี่เวลาถ้าเราขึ้นทางด่วนหรือว่าขับแบบความเร็วนะฮะ ตัวถังมันต้านลมเนี่ยมันจะทำให้รถเราดู อาจจะโคลงได้กรณีเราขับ อ่าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า ไอ ดี ไลน์ ของผมอยู่ด้านล่างคลิปนะครับก็สามารถพูดคุยสอบถาม โปรโมชั่นกันมาได้เลย วันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน สี่ล้อ เอ็น อาร์ หนึ่งสามศูนย์ วันนี้สวัสดีครับผม